เอาไม่เลยครับวันนี้มาพบกับผมจีนคอมมิวนิสต์วันนี้ผมจะมาเล่นเกม
เดี๋ยว
Devil May Cry กันเช่นเคย
โจ
กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งออกมาสดร้อน และเราจะมาจัดการปีศาจกัน
ข้าม
ชุบชุบ
โอ้
ชุบอืม มีพวกบุกรุกมีผู้บุกรุก รุกราน
เวลาลบขึ้นแล้ว
อะไรนะ อย่า Devil May Cry มันเป็นของค่าย Capcom นะฮะ ซึ่งค่ายนี้ก็ผลิตเกม อย่างที่เรารู้จักคือ Resident Evil กันนะครับ อะไรทูตเทวดาปีศาจ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ชุบ
โอ้
ไม่โดน
เก็บผัก นี่แจ็คโคเสียง
อือ
เอาโดนปรสิตขึ้น
ตายซะเจ้าเทวดา ชุบอือ
เป็นปรสิตขึ้นเฉย
โอเค
ถ้าตัวใหญ่นะฉันตัวใหญ่
ตึ้งมันเพิ่งออกมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่
คนมันเป็นเกมยังไงนะ
นี่ฉันตัวใหญ่
แล้วเราเดินไปตามนี้โอ้โหอะไรเนี่ย มันเป็นเกมแบบ พี จี ของค่ายแคปคอมเฮ้ย ตัวอะไร
นี้ตาย
เดี๋ยว บอสตัวนี้คือตัว อะไรอ่านเขานะ แอโลเก เก
เออ เออเออ โอ้ย เออ เอ้ย โดนปรสิตขึ้นแล้วเว้ย นี่
พุ่ง มันมีหลายหน้า ชิบชิบชิบ
เป็นไรฉันอยู่ข้างบน
ตีใส่หลัง ชิบชิบชิบ
ฉันอยู่ข้างบนนะ
โอ้ย ยา ชิบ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 โอเค
โอ้ยมันมาตกอะไรตรงนี้
ยา โอเค
ตัวลอย
ดีด้วยอัปเดตแล้วไป
น่ะ
ถึงเวลาไปตรงนี้
ทูกระโดด
ตรงนี้เป็นอะไรห้องสมุด
นี่เรามองเห็นคนตัวใหญ่
ลับ ถนนบาง ห้องสมุด มี หวัง อันนี้ให้ให้เขาลองให้พุ่งพุ่งใส่มัน รอบ อืมโห
ขอโทษนะ
กี่ได้ตายเลยนะทุกคน
กินหาอยู่ฉันกินนมอยู่
ย
รออะไรอยู่ ฉันจะตบตัว
ย
ตบหัวแกนะ ขอโทษดี อ่ะเออ
เดี๋ยวพุ่งใส่ตัวนั้น อือ ออนแอร์
เออ แรง อืมประตูใหญ่
ตายแล้วหนึ่ง ตายแล้ว เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวขอกอไปก่อน โอเคเมื่อกี้เราเพิ่ง กอไปเพื่อจะมารับของนี่เอง ซึ่งเราก็คลิกไปนะทุกคนแล้วก็ต่อไป เสร็จปุ๊บเราก็ให้เรา ไปทางนี้ วิ่งเร็วจัง ตัวอะไรวะ ผู้บุกรุก บุกเบิก นรก ยมทูต ยมทูตต้องเจอเทพ คนนี้ไปที่ไหน อย่า โคตรโหด โอ้โคตรโหด โอ้ นี่มันเทพ Devil May Cry เชี่ยโคตรโหด เอ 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 S แล้ว S แล้ว ขึ้น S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  ชุบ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  อย่า S S S ขึ้น S เร็ว มากเลยทุกคน S รัวๆ ไอ้ไอ้ปีศาจนี่ วิญญาณออก อู้เดี๋ยวอันนี้ ดูอะไรเนี่ย เปิดไม่ได้ประตู เดี๋ยว ชุบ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  อย่า ถีบแม่งเลย ขาอ่อน เปิดไม่ได้
เรียนสอบ แล้วทำไมไม่
เอ้าเฮ้ยเปิดไม่ได้
คะ
เปิดให้หน่อยก็ได้
ไม่มาก็เปิดไง
เปิดไม่ได้
ไม่ได้ไปไหน
ตัวอะไรวะนะ ใช่ อืม ราชินีข้าง เลดิส ตอนนี้เราได้ได้เล่นเป็น เลดิส มันคือตัวนะ เจอเทพนี่นะ ไอ้ยะ เป็นเทพอะไรเนี่ย ทูตสวรรค์
ไหนมันดีมัน
ร้าง เล้าลาน
เรียนแถวเทศ
มีเกาะด้วยนะ ค่ะ
คือจะเห็นว่าไปสุดแล้ว
ตัวอะไร
หนาวไหมหนาว อยากจะปิดพัดลมให้ไปแล้ว
เยีย ไอ้ทูตสวรรค์เล้าลาน
เฮ้ยฉันอ่ะ
ไม่เคยดู
จะจะไป จะกลับบ้านแล้วนะ
ฮะ
นี่เตอร์จะไปโรงเรียน
เย่ ยินดีด้วยอัปเดตแล้ว
เตอร์ยังเล่นเกมอยู่เลย
หกละเลเวลหกละ
เตอร์ยังติด
ดันเต้
ก็จะขึ้นสุดเลย
อ๋อ เราเป็นตัวดันเต้
เตยอย่าไปยุ่งของเขา
แต่ทำแบบนี้เตอร์จ๋า
<laughs> อย่าทำแบบนี้นะเตอเตอร์จ๋า น้องพูดเพราะเนี่ยเห็นไหมน้องบอกอย่าทำแบบนี้นะเตอเตอร์จ๋า
บทที่หนึ่ง
เอาเลย
ตัวอะไรวะเนี่ย ไอ้ทูตนี่เนี่ย
อย่าทำแบบนี้นะเธอทำเดี๋ยว
เราสามารถสลับร่างได้
เตอร์อย่าทำแบบนี้นะ
เป็นดันเต้กับ
จ๋า
เลดี้ เล เลดี้
ไม่ถ่าย
ใช่หรือเปล่าวะ
ตาเจ๋งเจ๋ง
ชุบ
เตอร์ไปจะ เราจะไปโรงเรียนกับคุณครูด้วย เตอร์จะไปโรงเรียนกับคุณครู ด้วยไปเฉย เออด้วยมานอนด้วยเฉย ไปเฉย
ชุบ เจอตัวอะไรเนี่ย
หนูไม่นอนหนูจะไปจอด
ที่คือ
ส่งคุณครู
ง่วง
อุ้ย
อัปเดตแล้วเราจะ คือมันจะให้เราไปแต่เราเดิน เลยนี่ เอง เนื้อเรื่องมาละ
เมื่อกี้วิคิวเมื่อกี้วิคิวตีแขนหนู
เฮ้ยแมงมุมยักษ์
คุณจ่าเจ้า
เฮ้ เฮ้ พวก
เตอร์ไปจบ
สะอวดอะไร
เตอร์ไป
โน้ เรื่องการไล่ล่า ชึบ ชึบ ให้เขาทำให้เราทำแบบนี้ ชึบ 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 ชึบชึบโอ้ เดี๋ยว ชึบ ชึบ ชึบชึบ เราขอข้ามนั่นไปเลย ซึ่งเราขอ ไปจัดการปีศาจที่หลังตอนหลังของเราคน ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ